อ่าสวีดัสสวัสดี พ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสเสียงกล่องเปล่าไม่รู้ กล้องกดรีโมท มาได้กินข้าวกับตำแตง ตำแตง ผัดมาม่า ไข่พะโล้ตั้งแต่เมื่อวานบ่เบิดจักเทีย ผักอายะอายุหลายแห้งมาเด้อจ้าพี่น้องปองไปตำซั่ว เนี่ยเส้นอยู่ข้างล่างนะลูก ตอบไง นั่งกินดูแล้วเจ้าเจ้าว่าอยากออกกล้องอืม นี่กล้อง ดารา ดารารับเชิญไหม เป็นดารารับเชิญไหม
ไม่ ไม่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 
สวัสดีครับ เอากระดาษทิชชู่มาให้ห่อใหม่หน่อยจ้า หมดแล้ว ผักผักอาทิมีผักกะหล่ำอะไรผักกาดขาวเนาะ ผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่บ่เคยบ่เคยแบบว่า ขาดบ้านเลยเด้ ผักกาดขาวนี่ติดบ้านตลอดนะจ๊ะ เพราะว่าเรากินผัก อืม ไม่ อันนี้ว่าจะตำยายเพิง ไม่กินข้าวเหนียวน่าจะกินไม่ได้แล้วล่ะ ลองกิน กระติบข้าวเหนียวคู่ใจ อันนี้หนึ่งข้าวกำ ข้าวกำอุ้ย ดูมาผักดองมาก็เปลี่ยนดอง ไม่ทันละ กินไม่ดีเลย ไม่ไม่ได้กินอะไรนะ โอ้มะปรางขอน้ำหน่อย แม่ขอน้ำหน่อย โอ้เผ็ด ผัดมาม่าก็แซ่บ ได้จ่ายกินเขาวพี่น้องป้องไป พี่เจ้าได้ยังกินแรง นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ฝากพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันด้วยจ้า ข้าวแรง นี่จ้า